When marimba rhythms start to play, dance with me.
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลทิพย์นนท์พรหมมาค่ะ ขอนำเสนอแผนการตลาดผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานดังต่อไปนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหา ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน เป็นสินค้าอุปโภคพื้นฐาน ซึ่งจะต้องมีไว้ใช้ทุกครัวเรือน มูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 3,900 ล้านบาท มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 3% ผู้นำทางการตลาดณปัจจุบัน คือ น้ำยาล้างจานซันไลท์นะคะ โดยถือครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุดคือ 65% และถัดมาจะเป็นน้ำยาล้างจานไลปอนเอฟนะคะ อยู่ที่ 20% ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นสินค้าประเภท House Brand หรือแบรนด์เล็กๆนะคะ อยู่ที่ 15% ค่ะ เป้าหมายและวัตถุประสงค์ทางการตลาด บริษัทได้วางแผนการผลิตและจำหน่าย ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ถึง 31 ธันวาคม 2558 โดยมียอดขายอยู่ที่ 626,900 ขวด โดยมีปริมาณยอดขายรวมอยู่ที่ประมาณ 16 ล้านบาท โดยบริษัทคาดหวังว่าจะได้รับกำไรขั้นต้นอยู่ที่ 8 ล้านบาทค่ะ กลุ่มเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ บริษัท ได้ทำการศึกษาและพบว่า เป็นกลุ่มผู้หญิงวัยทำงานอายุ 20-40 ปี เป็นผู้บุคคลผู้มีรายได้ตั้งแต่ 6,000 บาทขึ้นไป และเป็นกลุ่มบุคคลที่ทำงานตามนิคมอุตสาหกรรม ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดนั้น ทางทีมขอนำเสนอดังต่อไปนี้ค่ะ กลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของ Everbright and Clean นะคะ มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับคู่แข่ง สามารถขจัดสิ่งสกปรกและกลิ่นตกค้างได้เป็นอย่างดี รวมทั้งผลิตภัณฑ์ของเราได้สกัดมาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ อาทิเช่นอะโลเวล่าจะช่วยให้มือของผู้บริโภคเนี่ยชุ่มชื้น นอกจากนี้ยังมีกลิ่นมิ้นท์ช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยมีกลิ่นหอมสดชื่นในขณะใช้งาน ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้ผ่านการทดสอบจากนักเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญว่าปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน กลยุทธ์ทางด้านราคา จากการศึกษาข้อมูลพบว่า ต้นทุนในการผลิต การบรรจุ และการจัดการของน้ำยาล้างจานอยู่ที่ 9.77 บาท จึงทำให้บริษัท Everbright and Kin ได้ตั้งราคาขายปลีกอยู่ที่ 29 บาทต่อขวด ซึ่งถูกกว่าคู่แข่งในตลาด ขายอยู่ในราคา 37 บาทถึง 47 บาทอยู่ที่ 60% ในขณะเดียวกัน บริษัท Everbright and Clean ได้ขายให้กับตัวแทนจำหน่าย หรือร้านค้าปลีกในราคา 20 บาท ซึ่งเป็นการมอบกำไรให้กับร้านค้าปลีกเหล่านี้อยู่ที่ 45% วัตถุประสงค์ในการตั้งราคาของเรานั้น เพื่อเป็นการเน้นในเรื่องของ การขายและกำไรเป็นหลักค่ะ กลยุทธ์ช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้านะคะ บริษัทได้แบ่งออกเป็น 2 ช่องทางหลักๆ 1 คือขายเอง 2 คือขายผ่านตัวแทนจำหน่าย ขายเองนั้นบริษัทได้ นำผลิตภัณฑ์ไปเปิดตัวที่ตามตลาดนัดในละแวกอุตสาหกรรม ทั้งหมด 9 นิคมนะคะ และยังมีการวางขายที่ตลาดนัด ใกล้สำนักงานและเขตชุมชนหลักๆในส่วนของการขายร้านค้าปลีกนั้น หลังจากที่เราได้ วางแผนการจัดจำหน่ายที่ตลาดนิคมอุตสาหกรรมแล้ว และเป็นที่รู้จักในละแวกนั้นแล้ว เราจึงไปวางขายในร้านค้าปลีกต่างๆ อีก 90 จุด ทั้ง 9 นิคมนะคะ กลยุทธ์ด้านการส่งเสริมการตลาดนะคะ 1 คือการโฆษณาการแจกสินค้าขนาดทดลองนะคะ ในขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ ในตลาดนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ที่เราได้วางแผนไว้ นอกจากนี้เรายังแจกสินค้าขนาดทดลองนี้ในตามตลาดนัดเช่นเดียวกันค่ะ ถัดมา เราได้มีการทำป้ายแบนเนอร์นะคะ ติดตั้งไว้ที่ร้านค้าปลีกตามละแวกนิคมอุตสาหกรรม และได้ทำการติดตั้งทั้งสองด้านของรถ 2 แถวนะคะ ที่วิ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมจำนวนทั้งหมด 90 คัน คิดเป็นนิคมละ 10 คันค่ะ จัดกิจกรรมกับทางร้านค้าปลีก ซื้อ 1 ลัง หรือเท่ากับ 6 ขวด ทางบริษัทจะแถมให้กับทางร้านค้าปลีก 1 ขวด จัดกิจกรรมกับผู้บริโภค ซื้อ 2 ขวด แถมจานกระเบื้องเนื้อดี 1 ใบ และซื้อ 1 ขวด แถมฟองน้ำ 1 ชิ้น บริษัทยังคืนกำไรให้กับสู่สังคม โดยการมอบผลิตภัณฑ์ในช่วงเทศกาลกินเจ ให้กับโรงเจทั้ง 3 แห่งนั่นก็คือ 1. โรงเจที่เยาวราช 2. โรงเจที่วัดเล่งเล่งยี่ และ 3. โรงเจที่ลาดพร้าว เป็นจำนวนทั้งหมด 90 ขวด การวิเคราะห์สถานการณ์ภายใน จุดแข็งของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานได้ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภค สามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกและกลิ่นตกค้างได้เป็นอย่างดี การตั้งราคาขายปลีกของเราอยู่ที่ 29 บาทต่อขวดนะคะ ซึ่งถูกกว่าคู่แข่งอยู่ที่ 60% ในขนาดบรรจุภัณฑ์เดียวกันคือ 800 มิลลิลิตร นอกจากนี้การจัดจำหน่ายของเราเนี่ยมี 3 ช่องทางหลักๆ นั่นก็คือ 1. ตลาดนัดในนิคมอุตสาหกรรม ตลาดนัดใกล้ออฟฟิศนะคะ และ ร้านค้าปลีกในละแวกอุตสาหกรรม มีการทำกิจกรรมส่งเสริมทางการตลาดอย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของร้านค้าปลีกและผู้บริโภค การวิเคราะห์สถานการณ์ภายใน อีกด้านหนึ่งก็คือจุดอ่อนของสินค้าของเรานั่นก็คือ จัดเป็นสินค้าอุปโภคที่มีความแตกต่างทางด้านคุณสมบัติน้อยนะคะ จึงทำให้ มีการลอกเลียนแบบง่าย มีขนาดบรรจุภัณฑ์เดียวก็คือ 800 มิลลิลิตร ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยบริษัทยังไม่ได้มีการผลิตสินค้าชนิดเติม ช่องทางในการจัดจำหน่ายเนี่ยมีจำกัด เนื่องจากบริษัทเองก็ได้เพิ่งเปิดใหม่ จึงทำให้งบประมาณเหล่านี้มีจำกัด จึงทำให้สินค้าเนี่ยไปสู่ผู้บริโภคไม่ได้ทุกช่องทาง มีงบโฆษณาจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ จึงทำให้สินค้าของเราเนี่ย เป็นที่รับรู้ของผู้บริโภคน้อย การวิเคราะห์สถานการณ์ภายนอกอุปสรรค ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นในคุณภาพและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน Bright and Clean นะคะ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยได้ตั้งราคาขายปลีกอยู่ที่ 29 บาท ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจว่าสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าด้อยคุณภาพ นอกจากนี้ผู้บริโภคยังยึดติดอยู่กับแบรนด์เดิมๆนะคะ นั่นก็คือซันไลและไลปอนเอฟนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการจัดจำหน่าย น้ำยาล้างจานของ Bright and Clean เนี่ยไม่ได้ขายใน Modern Trade นะคะ เนื่องจากมีค่าการจัดการเนี่ยที่ค่อนข้างสูง และเนื่องด้วยบริษัทเนี่ยเพิ่งเปิดตัวใหม่จึงทำให้บริษัทนั้นมีงบประมาณจำกัด การจัดจำหน่ายใน Modern Trade เนี่ยบริษัทเหล่านี้เนี่ยก็ได้มองหาผู้ผลิตที่มีกำลังการผลิตเหลือมาผลิตน้ำยาล้างจานเป็นชื่อยี่ห้อของตัวเองนะคะทำให้โอกาสที่น้ำยาล้างจานของ Bright and Clean เนี่ยจะเข้าไปขายใน Modern Trade นั้นก็มีน้อยเช่นกันนะคะ บริษัท Ever Bright and Clean ขอฝากผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน Bright and Clean เป็นน้ำยาล้างจานที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพในการช่วยขจัดคราบไขมันสิ่งตกค้างได้เป็นอย่างดี มีส่วนผสมของอะโลเวล่าและมิ้นท์ในราคาสุดคุ้มเพียง 29 บาทค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ บริษัทขอขอบคุณผู้ชมและผู้ติดตามแผนการตลาด ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานของบริษัท Everbright and Clean ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
With me, sway with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.